โอเคนะครับ ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้อยู่ในเกม Minecraft อยู่ในเซิร์ฟ เอ่อ เซิร์ฟจีบ แล้วก็มันมีอันนั้นด้วย แล้วก็มีเอาชีวิตรอด อ่านกฎด้วย หกกฎ เฮ้ยหกห้ามทุบบ้านคนอื่น เฮ้ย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 กฎข้อหนึ่งห้ามขโมย ห้ามเข้าบ้านแอดสองห้ามตีกันอ่านป้ายหน้าบ้านแอดด้วยเจ็ดจีบแอดได้ แต่อย่าตาม เพราะอะไรวะอึดอัดอ๋ออึดอัดห้าห้าม ห้ามผู้หญิงจีบผู้ชายเฮ้ยอะไรห้ามผู้หญิงจีบผู้ชาย เอาอะไรอ่ะ เอาไม่จีบก็ไม่ได้ เอาจีบกันได้สามจีบกันได้ เอาหกห้ามทุบบ้านคนอื่นสร้างบ้านอ่ะจีบกันได้อ๋อนี่จีบกันได้แล้วก็ห้ามผู้หญิงจีบผู้ชาย อ้าวเซ็งตัวละกูทีนี้กูขอไปด้วยครับคำหยาบนี่บ้านแอดก็ได้เฉพาะและเพื่อนเท่านั้น บ้านแอดห้ามเข้า ห้ามขโมยของไม่งั้นโดนไม่งั้นตายหรือเด้งน่ากลัวว่ะหาบ้านเลยล่ะโอ้โหจนบ้านบินบ้านดินเออพูดผิดจีบกันได้อืมแรกแล้วครับต้องไปตัดไม้โอ้โหซิ่งแล้วโอ้จริงจริงก็จริงเด็กแอดอยู่ไหนวะแอดแอดแอดอยากรู้แอดใครอะไรนะแกมึงใช้ได้มึงมึงใช้ได้ต่ออะไรวะเนี่ยมึงตัดเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยตอบไหนที่ไหนเออที่ไหนนี่ต้องเขียนที่เขียนเลย จีบแอดได้นะปะ โอ้โห จีบกันด้วยครับ โอ้โห จะแอบไปดูคนจีบกันนะ โอ้โห โอกาสนี้แอบแน่เลย หรือจะไม่ดี ไม่รู้ว่า ต้องดูกัน โอเค ขั้นแรกก็ต้องชึบชึบ ชึบ ชึบ โอเคเนื้อแกะ เฮ้ย อะไรเนี่ย แอดทำอะไรเนี่ย ใช้แอดได้เปล่า อืม มีหิมะเต็มหมดเลย มันคืออะไร เฮ้ย แอด แอดกด มันขี้เกียจจีบได้อะ อะไรวะเนี่ย คุยอะไรเมาส์อะไรกันนักหนาเนี่ย โอเค ไปต่อ อือหือหิวเลย แอดมินเอ๋ย นี่แต่มาเจอเซิร์ฟไทยแล้ว อื้อหือโชคดีครับ ปกติ อืมว่า เออเออเอออะไรไอ้น้อง อ้าว มาแกะ ชึบ ชึบ โอเค โห ลงแน่เลย ชิบหายไววอด ชึบ อะไรอีกเนี่ย ตอนเลย โอ้โห ไม่ได้ มาจาก F ไซ F โฟ แน่เลย อะไร บี้ ไหน ไหน ได้ยินนะ อย่าเนียน อย่าเนียน อย่าเนียนครับ อย่าเนียน คงอยู่ในดันเจียน โอเค หมดสนแล้วโอกาสแล้ว วิ่ง เสียง เสียงทรมาน อ๋ออ๋ออ๋อ เย้ ฆ่ามันเย้ ห้ามขุดไม่ใช่เหรอคะ ขุดเลย โอ้ยไม่ได้กินครับสเกล อืมตกหมดแล้ว อยู่เข้าไปเหรอ อะไรวะน่ะ โอ้ยไม่หิวแล้วเนี่ย เดี๋ยวไปบอกเตียน อืม ตอนนี้ แคท ทีม ดู อาจุเดินไปเฉยๆครับ ไม่ใครตอบเลยนะ จุ หลับ เหมือนกันอู้ อืม อะไรวะ วี ไอ วี ไอ ใช่ ใครวะอยู่ไหน ขอโทษนะคุณบัวแต่ขอกล้าหน่อย อันนั้นแน่ทำอะไรกันนะพวก โย เนี่ย วี ไอ อะไรเนี่ย โย โยโยโย เฮ้ยอะไรอะไรอะไร แก้กัน อู้ อีเขา อย่า อย่าอย่าเข้าบ้านเอ๊ะ อย่าอย่าอย่าไปเอาอย่าเอาไม่เอาบอกว่าอย่า จุ๊บ แอบไปไหม แอบแอบเข้าแอบเข้าแอบเข้า โอเล่น คนอื่นเขามีบ้านแล้วดูเราดิ โอ้ยอปฏิโทโททั้งแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่เอาประโยคพี่เวฟมาพูดแล้ว อยู่บ้านเราไปไม่ถึงไหนพวกแต่คุยกับพวกโง่นี่ไง ต้องรีบวะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย สมูวี่เลยทีนี้ อ่า มี skin เหมือนกันด้วย อะไรของมันวะ ไม่ได้เลย ทำอะไรนาย <laughs> สิงล่าง นายเยี่ยมไปดูของว่างกันอื่นไหม ไม่เอาไม่เอาไม่เอาพูดเล่นนะ บอก ชื่อ แนว มา อี โลบาย แค่ไปดูว่าข้าง ในนี้ใช่ปะ ยู ตอบหน่อยชื่อชาแนลอะ นั่นแน่ไม่ตอบครับ แน่ยู เฮ้ยดูของบ้านไม่เอา มันจะบ้านฉันไม่งั้นโดนเด้งหรือไม่ก็โดนฆ่านี่แหละ เฮ้ยอะไรวะ กันแสง ตายแน่เลยหิวหิวมาก วันนี้โอ้โหโอกาสเนี้ย ไปไม่ถึงไหนเลย โอเคนะครับสำหรับ part นี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ